ยินดีต้อนรับสู่การนำเสนอการบริหารจัดการงานพัสดุ โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขตหนึ่ง โครงสร้างกลุ่มงานพัสดุ นายชันชัย ชัยพิษ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ นางยุพายอดอาหาร หัวหน้างานพัสดุ นางสาวชลดาจันแจ้ง เจ้าหน้าที่พัสดุ งานซื้อ นางเบญญทิพย์ประสบโชค เจ้าหน้าที่พัสดุ งานซื้อ นางสาวกิติยาพรจันดาหง เจ้าหน้าที่พัสดุ งานจ้าง นางสาวณัฐยาเสริมจันทร์ เจ้าหน้าที่พัสดุ งานจ้าง กลุ่มงานพัสดุ โรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ ได้ดำเนินงานพัสดุ ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีขอบข่ายภาระงานที่ต้องปฏิบัติดังนี้ เจ้าหน้าที่พัสดุมีขอบข่ายภาระงานที่ต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง จัดทำทะเบียนควบคุมพัสดุครุภัณฑ์ของสถานศึกษาให้เป็นหมวดหมู่อย่างเป็นระบบและง่ายต่อการตรวจสอบ สอง จัดทำรายงานเสนอการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุครุภัณฑ์และการขนย้ายจัดวางจัดตั้งพัสดุครุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับการใช้งาน สาม ซ่อมแซมบำรุงรักษาพัสดุครุภัณฑ์ให้อยู่ในสภาพใช้งานได้เสมอ สี่ ทำหน้าที่เบิกจ่ายพัสดุครุภัณฑ์ให้กับฝ่ายหรือหมวดต่างๆ และควบคุมการใช้งานให้ถูกต้อง โดยเน้นความประหยัดเป็นสำคัญ ห้า สำรวจพัสดุครุภัณฑ์ที่คงเหลือในแต่ละรายปี และเสนอแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการใช้จ่าย และการจำหน่ายพัสดุครุภัณฑ์จากบัญชีทะเบียน หก ทำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทพัสดุครุภัณฑ์ โดยการสืบราคามาตรฐานก่อนการทำการจัดซื้อและจัดจ้าง เจ็ด บริการพัสดุครุภัณฑ์แก่บุคลากรของสถานศึกษาตามสมควร และสิทธิที่พึงจะได้รับตามหน้าที่ของงานหรือสายงาน แปด ติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่การเงินและการบัญชีก่อนที่จะนำเสนอเพื่อเบิกจ่ายในการจัดซื้อและจัดจ้าง เก้า งานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพัสดุครุภัณฑ์หรือที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการ หรือผู้ที่ผู้อำนวยการมอบหมาย ความรับผิดชอบ ผู้อำนวยการมีหน้าที่ หนึ่ง อนุมัติการจัดซื้อจัดจ้าง สอง อนุมัติการจ่ายเงิน สาม แต่งตั้งคณะกรรมการการตรวจสอบพัสดุ แต่งตั้งกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง และคณะกรรมการการขายพัสดุ สี่ พิจารณารายงานจากคณะกรรมการตรวจสอบและกรรมการการสอบหาข้อเท็จจริง ห้า อนุมัติจำหน่ายพัสดุที่ชำรุด เสื่อมคุณภาพ สูญไป หรือไม่จำเป็นต้องใช้ในราชการต่อไป สอง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและงบประมาณ มีหน้าที่ หนึ่ง ควบคุมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่พัสดุ สอง ดำเนินการด้านการพัสดุให้เป็นไปตามระเบียบและแนวปฏิบัติของทางราชการ สาม หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ มีหน้าที่ หนึ่ง วางแผนการบริหารงานพัสดุให้เป็นไปตามงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรเงินงบประมาณ ประเภทเงินงบอุดหนุนการศึกษา และเงินงบประมาณประจำปี ประเภทครุภัณฑ์ ค่าใช้สอย และค่าสาธารณูปโภค สอง ควบคุมการปฏิบัติงานพัสดุให้ถูกต้องตามระเบียบการพัสดุ เกี่ยวกับการลงบัญชีพัสดุครุภัณฑ์ และการเบิกจ่ายของฝ่ายงานกลุ่มสาระ ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างวัสดุและครุภัณฑ์ให้เป็นไปตามระเบียบการพัสดุ สี่ ดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจสอบพัสดุประจำปี ห้า ดูแลรักษาทำนุบำรุงและซ่อมแซมพัสดุให้ใช้การได้ดีอยู่เสมอ หก ดำเนินการเกี่ยวกับการขึ้นที่ราชพัสดุ เจ็ด จัดทำแบบพิมพ์เอกสารต่างๆที่ต้องใช้เกี่ยวกับการพัสดุไว้อย่างเป็นระบบ แปด รวบรวมหนังสือราชการที่สั่งการเกี่ยวกับงานพัสดุไว้อย่างเป็นระบบ เก้า รายงานเกี่ยวกับการดำเนินงานพัสดุไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เจ้าหน้าที่พัสดุมีหน้าที่ หนึ่ง ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างด้วยเงินงบประมาณ สอง ตรวจรายการที่พัสดุ ฝ่ายงานกลุ่มสาระ ขออนุมัติซื้อให้เป็นไปตามแผนการปฏิบัติงานของโรงเรียน แล้วลงสมุดบันทึกไว้เป็นหลักฐาน สาม ดำเนินการเกี่ยวกับครุภัณฑ์ และกำหนดเลขรหัสประจำครุภัณฑ์ สี่ ดำเนินการลงบัญชีวัสดุสิ้นเปลือง และวัสดุถาวร ห้า ดำเนินการตรวจสอบวัสดุถาวร และจำหน่ายออกจากบัญชี หก ดำเนินการตรวจสอบวัสดุถาวร เจ็ด ดำเนินการตรวจสอบพัสดุประจำปี แปด ดูแลรักษาทำนุบำรุงและซ่อมแซมพัสดุให้ใช้การได้ดีอยู่เสมอ กรรมการจัดซื้อจัดจ้างมีหน้าที่ หนึ่ง ตรวจสอบคุณลักษณะเฉพาะและราคามาตรฐานของวัสดุครุภัณฑ์ที่จะจัดซื้อจัดจ้าง สอง ตรวจสอบหาบริษัท ร้านค้า หรือแหล่งที่มีอาชีพขายวัสดุครุภัณฑ์ที่จะจัดซื้อจัดจ้าง กรรมการรับพัสดุกรรมการตรวจการจ้าง มีหน้าที่ หนึ่ง ตรวจรับพัสดุ ตรวจการจ้าง คณะกรรมการตรวจรับและตรวจการจ้างจะต้องศึกษาใบสั่งซื้อ ใบสั่งจ้าง สัญญาซื้อ สัญญาจ้าง สอง ตรวจรับพัสดุ ตรวจการจ้างณที่ทำการของโรงเรียน หรือสถานที่ซึ่งกำหนดไว้ในสัญญาหรือข้อตกลง สาม ตรวจรับพัสดุ ตรวจการจ้างให้ถูกต้องครบถ้วนตามหลักฐานที่ตกลงกันไว้ สี่ ตรวจรับพัสดุ ตรวจการจ้างในวันที่ผู้ขาย ผู้รับจ้างนำพัสดุมาส่ง และให้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด ห้า เมื่อตรวจดูแล้วถูกต้องให้รับพัสดุไว้และให้ถือว่าผู้ขายผู้รับจ้างได้ส่งมอบพัสดุถูกต้องแล้วครบถ้วนตั้งแต่วันที่ผู้ขายผู้รับจ้างนำพัสดุมาส่ง แล้วมอบแก่เจ้าหน้าที่พัสดุ หก กรณีผู้ขายผู้รับจ้างส่งมอบพัสดุถูกต้องแต่ไม่ครบจำนวน หรือส่งมอบครบจำนวนแต่ไม่ถูกต้องทั้งหมด ให้ตรวจรับไว้เฉพาะจำนวนที่ถูกต้อง คณะกรรมการตรวจสอบพัสดุมีหน้าที่ หนึ่ง ดำเนินการตรวจสอบพัสดุถาวรในเดือนมีนาคมของทุกปี สอง ดำเนินการตรวจสอบพัสดุประจำปีในวันที่เปิดทำการวันแรกของเดือนตุลาคม สาม รายการผลการตรวจสอบต่อผู้แต่งตั้ง คณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงมีหน้าที่ หนึ่ง ตรวจสอบสภาพพัสดุที่ชำรุด เสื่อมสภาพ สูญไป หรือไม่ใช่ในราชการ ตามรายงานของคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุ สอง พิจารณาพัสดุแต่ละรายการที่ชำรุดหรือสูญไป นั้นเพราะเหตุใดจะต้องมีผู้รับผิดชอบทางแพ่งหรือไม่ เพื่อให้งานพัสดุมีความคล่องตัว จึงได้นำโปรแกรมการบริหารงานพัสดุมาใช้ในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้งานมีความสะดวก รวดเร็ว เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อโรงเรียน และต่อภาครัฐ